สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวนำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง ผีเนตรนารี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
เรื่องผีและวิญญาณของคนตายนั้น เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจนะครับ หากใครบอกว่าตัวเองได้ไปพบเจอประสบการณ์สยองขวัญมาแล้วก็ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะฟังว่าเหตุการณ์นั้นเป็นอย่างไร เจอหลอกมาแบบไหน น่าขนลุกขนพองเพียงใด แล้วผมก็เชื่อว่าคนที่เจอผีมาจังๆ ก็อยากจะเล่าให้คนอื่นฟังเหมือนกัน เพื่อเป็นการระบายความหวาดกลัวที่อยู่ภายในให้ทุเลาลงบ้าง เฉกเช่นเดียวกับผม บอกตามตรงนะครับว่าไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันโชคชะตาผมมักจะเล่นตลกทำให้ผมมีอัน ต้องได้พบเจอกับภูตผีวิญญาณอยู่ไม่ขาดสาย เรียกว่าเจอผีหลอกเป็นอาชีพไปเลยครับ มีใครบ้างครับที่อยากโดนผีหลอกบ่อยๆแบบผม ผมว่าคงไม่มีหรอกครับเล่นเอาเส้นผมบนหัวของผมมันพลอยหวาดผวาทุกครั้งเวลาที่มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น และด้วยความที่ผมเป็นยามทำให้ชีวิตของผมมันก็วนเวียนอยู่กับสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์โรงงานโรงเรียนและแต่ละที่ที่ผมได้ไปเฝ้ารักษาความปลอดภัย ก็ไม่ได้มีแต่คนเป็นเป็นเสียด้วยสิครับยังมีวิญญาณเจ้าที่เจ้าถิ่นอยู่ด้วย อย่างเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้พบมาด้วยตัวเอง เล่นเอาสยองพองขนไปหลายวันครับ ครั้งนั้นผมมีโอกาสได้ไปเป็นยามให้กับโรงเรียนแห่งหนึ่งในช่วงระยะเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่เดือน เป็นโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นครับ โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่ใหญ่พอสมควรอาณาบริเวณกว้างขวาง มีตึกเรียนอยู่หลายตึกด้วยกัน และที่สำคัญนะครับตึกเรียนที่นั่นก็มีลิฟต์ให้นักเรียนได้ใช้ด้วย การเป็นยามโรงเรียนก็ต้องดูแลกันมากเสียหน่อย เพราะบริเวณที่กว้างขวางนั่นเองทำให้ผมต้องคอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยรักษาทรัพย์สินของโรงเรียน โดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เป็นวันที่โรงเรียนหยุดทำการ บรรยากาศภายในโรงเรียนก็จะเงียบเหงากว่าปกติ ผมก็ต้องคอยเดินตรวจตราความเรียบร้อยอยู่เรื่อยๆ คอยดูว่าจะมีหัวขโมยเข้ามาหรือเปล่า หรือไม่ก็คอยสอดส่องดูแลความปลอดภัยต่างๆ อย่างที่ยามทั่วๆไปพึงกระทำนะครับ หลังจากทำงานที่นี่ได้เดือนกว่าๆก็มีอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดยาวสี่วันครับ คือหยุดตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร เนื่องจากเป็นวันหยุดสำคัญประจำชาตินั่นเอง แล้วบังเอิญว่าช่วงนั้นผมมีธุระสำคัญที่ต้องกลับไปบ้านเกิดที่ต่างจังหวัด ทำให้ผมต้องลางานไปสี่วัน ซึ่งตรงกับช่วงวันหยุดนั้นพอดี ทางโรงเรียนก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเพราะเห็นว่า ผมมีความจำเป็นเพราะถึงอย่างไรก็ยังมียามคนอื่นที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ โดยที่ผมไม่มีโอกาสได้รับรู้เลยว่าสี่วันที่ผมหยุดไปนั้นได้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ หลังจากผมกลับไปทำธุระของผมเรียบร้อยแล้วผมก็กลับมาทำงานอีกครั้งในเช้าวันพุธครับ ซึ่งเป็นวันแรกที่โรงเรียนเปิดการเรียนการสอนหลังจากหยุดยาวไปถึงสี่วัน วันนั้นผมมาทำงานแต่เช้าผมเข้างานตอนหกโมงเช้าครับ พอมาถึงผมก็เดินดูความเรียบร้อยต่างๆภายในโรงเรียนตามปกติอย่างที่เคยทำเป็นประจำ หลังจากเดินดูบริเวณตึกต่างๆจนเกือบครบแล้วผมก็เดินมาถึงตึกสุดท้ายริมในสุดของโรงเรียนซึ่งอยู่ติดกับกำแพงโรงเรียนครับ ตึกนี้มีทั้งหมดหกชั้นแต่ละชั้นก็มีห้องเรียนแปดห้องครับโดยมีลิฟต์ไว้ใช้ขึ้นลงเพราะถ้าให้เดินขึ้นลงหกชั้นคงไม่ไหวแน่นอน ถ้าจะบอกว่าตัวตึกนั้นค่อนข้างเก่าก็คงไม่ผิดนักหรอกครับเพราะว่าสร้างมาหลายปีแล้ว หลังจากที่ผมเดินไปถึงบริเวณหน้าตึกตอนนั้นเป็นเวลาประมาณเกือบเจ็ดโมงเช้าผมก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาอย่างประหลาด ด้วยเซนส์ของผมทำให้ผมรู้ได้ทันทีว่าอาจจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลเสียแล้ว แต่ผมก็พยายามทำใจดีสู้เสือ คิดเสียว่าคงไม่มีอะไรหรอกอาจจะคิดมากไปเอง และในขณะที่ผมกำลังจะสาวเท้าเข้าไปในตึกนั้น สายตาผมก็เหลือบไปเห็นเด็กนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเนตรนารี เธอกำลังรอลิฟต์อยู่ ผมจึงเดินเข้าไปบริเวณหน้าลิฟต์เพื่อดูว่าเป็นใคร แล้วทำไมถึงแต่งชุดเนตรนารีมาในวันพุธ เพราะโดยปกติแล้วทางโรงเรียนจะมีการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีในวันศุกร์ แต่ขณะที่ผมกำลังเดินเข้าไปหาเด็กนักเรียนคนนั้น เธอก็เดินผ่านเข้าไปในลิฟต์เสียเฉยๆ ทั้งที่ประตูลิฟต์ยังปิดอยู่และไฟที่หน้าลิฟต์ก็ขึ้นบอกชัดเจนว่าลิฟต์จอดอยู่ที่ชั้นห้าไม่ได้จอดอยู่ที่ชั้นหนึ่ง นั่นก็คือชั้นที่เด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้และตัวผมเองยืนอยู่ ผมไม่ยืนรอให้โดนผีหลอกอีกรอบหรอกครับ ผมรีบโกยเอ้าออกมาจากตึกนั้นทันที แล้วก็มานั่งตั้งสติอยู่ที่ป้อมยามบริเวณด้านหน้าโรงเรียน ผมถามเพื่อนยามคนอื่นๆว่าเคยมีใครพบเจอเหตุการณ์แบบผมหรือเปล่า ทุกคนก็บอกว่าไม่เคยผมเลยไม่รู้จะถามความจริงจากใครก็เลยพยายามเลิกคิดถึงเรื่องที่ได้เจอเมื่อเช้า แล้วก็ทำงานตามปกติ แต่เหมือนสวรรค์มีตาแต่ฟ้าไม่เป็นใจครับพอช่วงบ่ายหลังจากที่นักเรียนเข้าเรียนแล้ว ก็มีโทรศัพท์มาจากตึกต้นเหตุเมื่อเช้านี้จากอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านเรียกผมไปพบเพื่อสั่งงานอะไรบางอย่าง ด้วยหน้าที่ผมก็ไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกครับ แต่ผมก็ไม่อยากไปที่ตึกนั้นเพราะผมเพิ่งได้พบกับเหตุการณ์ขนหัวลุกมาหมาดๆเมื่อเช้านี้เอง ห้องพักของอาจารย์ท่านนี้อยู่ที่ชั้นหกของตึกครับ ผมจำเป็นต้องขึ้นลิฟต์ไป แต่ใจหนึ่งก็คิดว่าแดดเปรี้ยงๆขนาดนี้คงไม่มีผีที่ไหนโผล่ออกมาหลอกผมหรอกครับ ผมกดลิฟต์ที่ชั้นหนึ่งเพื่อขึ้นไปชั้นหก ในระหว่างที่ผมกำลังเดินเข้าลิฟต์นั่นเองก็มีลมพัดเข้ามาวูบหนึ่ง ผมเหลียวซ้ายและขวาก็ไม่เห็นอะไรคิดว่าลมคงพัดมาจากด้านนอกลิฟต์ หลังจากประตูลิฟต์ปิดลงแล้วผมก็กดปุ่มชั้นหก แล้วจู่ๆผมก็ได้กลิ่นเหม็นตลบขึ้นมา มันเป็นกลิ่นคาวเลือดกลิ่นเหม็นเหมือนของเน่าซึ่งกลิ่นนั้นมันแรงมากจนผมต้องปิดจมูกเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีลมที่ไหนก็ไม่รู้พัดอยู่ในลิฟต์ มันไม่ใช่ลมจากแอร์ของลิฟต์หรอกนะครับ เพราะมันพัดแรงมากผมทำอะไรไม่ถูกเพราะคิดว่าโดนผีหลอกแน่นอน แล้วหลอกกันกลางวันแสกๆด้วย รู้อย่างเดียวว่าแล้วทำไมต้องเป็นผมที่โดนหลอก คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ไปหลอก นาทีนั้นผมพยายามตั้งสติมองไปที่ตัวเลขบอกว่าอยู่ชั้นไหนก็พบว่าผมกำลังขึ้นมาถึงชั้นสาม ผมไม่รีรออะไรทั้งนั้นรีบกดลิฟต์ที่ชั้นสี่เพื่อจะออกจากลิฟต์แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันลิฟต์มันกลับไม่จอด แล้วก็ไปจอดที่ชั้นห้า ซึ่งผมไม่ทันได้กดและก็ไม่มีใครรออยู่หน้าลิฟต์ด้วย แล้วใครล่ะครับเป็นคนทำให้ลิฟต์จอดที่ชั้นห้า พอประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นห้าผมวิ่งออกมาจากลิฟต์แบบไม่คิดชีวิต รู้ได้เลยว่าอาการของผมตอนนั้นมันเหมือนคนบ้า ใครที่ไม่เคยเจอไม่มีทางรู้หรอกครับว่าการโดนผีหลอกในลิฟต์นั้นมันน่าทรมานสักแค่ไหน ผมรีบเดินออกมาสูดอากาศบริเวณระเบียงเพื่อตั้งสติและทบทวนว่าเมื่อสักครู่นั้นผมได้พบเจอกับอะไร แต่จะให้คิดอีกสักกี่ตลบผมก็ยังยืนยันครับว่าเมื่อกี้นั้นมันผีชัดๆแล้วผมก็นึกขึ้นมาได้ว่าผมมาที่ตึกนี้ทำไม ก็มีอาจารย์เรียกผมให้มาพบนี่ครับ ท่านรออยู่ที่ชั้นหกแต่อย่าหวังเลยครับว่าผมจะใช้ลิฟต์ผีสิงตัวนั้นอีก ผมตัดสินใจเดินขึ้นบันไดไปครับแต่ก็แค่ชั้นเดียวเท่านั้น ระหว่างทางที่ผมขึ้นบันไดไป ผมก็พบอาจารย์ผู้หญิงท่านหนึ่งกำลังเดินสวนลงมาผมจึงเอ่ยทักว่า อาจารย์จะไปไหนครับ ไปตึกฝ่ายปกครองจะไปเอาเอกสารสักหน่อย ท่านเอ่ยตอบผมอย่างอ่อนโยนแต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้ อ้าวแล้วทำไมอาจารย์ไม่ลงลิฟต์ไปล่ะครับ ตั้งหกชั้นอาจารย์จะเดินไหวหรือครับ เออ ไม่ดีกว่า อาจารย์หญิงท่านนั้นทำท่าทางอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเหมือนมีอะไรจะพูด ผมจึงรีบถามกลับทันที ทำไมล่ะครับมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นหรือครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งเจอดีในลิฟต์มาเหมือนกัน ผมรีบบอกถึงเรื่องสยองที่ผมเพิ่งพบผ่านมาให้อาจารย์ทราบ เพราะผมอยากรู้ว่ามันมีเรื่องผิดปกติอะไรเกิดขึ้นใจจะขาดอยู่แล้ว สุดท้ายอาจารย์ท่านนั้นก็เล่าให้ผมฟังว่าตอนวันหยุดยาวสี่วันที่ผ่านมา มันมีเรื่องน่ากลัวเกิดขึ้น เมื่อเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานั้นเป็นวันสุดท้ายของการเรียนการสอน แล้วยามที่ทำหน้าที่ดูแลตอนกลางคืน ก็มีหน้าที่ต้องสับคัทเอาท์ของลิฟต์ตอนเวลาสี่ทุ่ม เพราะวันรุ่งขึ้นโรงเรียนจะปิด แต่ด้วยความที่ยามคนนั้นไม่ตรวจดูให้ดีทำให้มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งติดอยู่ในลิฟต์จนเสียชีวิต ซึ่งกว่าจะไปเจอศพนั้นก็เป็นช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ ซึ่งสภาพศพขึ้นอืดเหม็นเน่าคลุ้งไปหมด ที่สำคัญเด็กนักเรียนหญิงคนนั้น นอนตายอยู่ในชุดเนตรนารี ซึ่งก็ตรงกับเด็กผู้หญิงที่ผมเห็นเมื่อเช้านี้ แล้วก่อนตายเธอก็กัดนิ้วตัวเอง เพื่อเอาเลือดเขียนไปตรงผนังลิฟต์ว่า ทรมานเหลือเกิน ก่อนตายเธอคงจะทรมานมาก เพราะว่าขาดอากาศหายใจ พอตายกลายเป็นผีแล้วก็ยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน จนผมไปโดนดีเข้านั่นแหละครับ แล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้นทางโรงเรียนก็พยายามปิดเป็นความลับเพราะกลัวจะสร้างความแตกตื่น ให้กับบรรดานักเรียนที่เรียนหนังสืออยู่ณโรงเรียนแห่งนั้น
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องโหลของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ